สวัสดีค่ะ มุกชัชยาค่ะ คุณผู้ชมคะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนนะคะ ที่สังคมเนี่ยจับจ้องกันในเวลานี้ค่ะสำหรับกรณีของเจ๊ติ๋มทีวีพูนะคะ ออกมาแถลงข่าวบอกว่าเขาเนี่ยแตกหักกับสมปองนครไธสงหรือว่าอดีตพระมหาสมปองจากเรื่องเงินค่ะ โดยมีการออกมาแฉพฤติกรรมของทิดสมปองด้วยนะคะ เหมือนว่าทิดสมปองเองเนี่ยมีความทะเยอทะยานอยากรวยเร็ว พอจะซื้อเสื้อผ้าให้เนี่ยก็กดเลือกแต่เสื้อผ้าราคาแพงๆ หมดไปตอนนั้นเนี่ยประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทค่ะ รวมถึงมีประเด็นในเรื่องของที่ทิดสมปองเนี่ยไปกู้เงินนอกระบบมาซื้อที่ดินสปก.กว่า สามร้อย ไร่นะคะ เอาไว้ปลูกยางพาราด้วยค่ะ ในเวลาต่อมานะคะ นายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขค่ะ เลขาสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมนะคะ หรือว่าสปก.เนี่ยได้ออกมากล่าวถึงเรื่องราวดังกล่าวนี้ด้วยนะคะ ยืนยันว่าเบื้องต้นเนี่ยทราบข่าวแล้วนะคะ แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไปตรวจสอบว่าที่ดินจุดที่ถูกว่าที่หรือว่าที่ถูกเป็นข่าวอยู่ณขณะนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหนมีลักษณะเช่นไร ใช่พื้นที่ของสปก.หรือไม่นะคะ โดยจากการไปตรวจสอบพบว่านายสมปองนครไธสงค่ะ มีการกว้านซื้อที่ดินสปก.ในท้องที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิเนี่ยกว่า สามร้อย ไร่นะคะ เพื่อปลูกยางพารา หรือว่าให้ญาติเนี่ยถือครองที่ดินแทนเจ้าหน้าที่เนี่ยกำลังลงไปตรวจสอบที่ดินตามที่อยู่ของนายสมปองทั้งในพื้นที่จังหวัดชัยภูมิแล้วก็นครราชสีมาแล้วนะคะ มีรายงานจากสปก.ชัยภูมิค่ะบอกว่า เข้าไปตรวจสอบทุกแปลงแล้วที่เปิดเผยอยู่ในสังคมออนไลน์ขณะนี้นะคะ พบว่าส่วนใหญ่เนี่ยอยู่นอกเขตสปก.ค่ะ แต่ว่ามันก็มีบางแปลงนะคะที่อยู่ในเขตสปก.พื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมีการทำประโยชน์เป็นสวนมะพร้าวสวนหมาก ซึ่งเป็นการทำกินของเกษตรกรตามจุดประสงค์ของสปก.ค่ะแต่ได้สั่งให้เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นไปตรวจสอบนะคะ ว่าการถือครองเนี่ยมันเป็นยังไงเป็นเกษตรกรตัวจริงหรือเปล่า หรือเป็นไปตามที่ข่าวนำเสนอว่าเป็นที่ดินของนายสมปองนะคะ ทีนี้ค่ะ พอไปตรวจสอบพบว่าสวนมะพร้าวเนี่ยกับสวนหมากมีที่ประมาณหกไร่ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ ถ้าอยู่ในสปก.มีทะเบียนอยู่แล้วเนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ก็คือจะเข้าไปตรวจสอบอีกที แต่ว่าพบว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงที่เกษตรกรเขาทำกินจริงๆ ต้องตรวจสอบข้อมูลในพื้นที่ด้วยนะคะ เพื่อความสบายใจของทุกฝ่ายนั่นแหละแต่ในส่วนของที่ดินนอกเขตสปก.เนี่ยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลอยู่แล้วนะคะ ในให้ก็ก็เลยมีการดำเนินการให้ทางจังหวัดเนี่ยแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันดูอยู่ รวมถึงจะดำเนินการในอำนาจหน้าที่ส่วนในเรื่องของการทำกิน มันเรียกได้ว่าเป็นเป็นเขตป่าสงวนเดิมนะคะ คิดว่ามีชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ทำมาหากินยังชีพอยู่นั่นเองค่ะทางด้านของนายดุสิตกมลพานิชนะคะ ผอ.ศูนย์ป่าไม้ชัยภูมิค่ะ ได้มีการเดินทางเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ภูซำผักหนาม บ้านมอตาเจ๊ก ตำบลห้วยยาง อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมินะคะ โดยมีการเข้าไปตรวจสอบพื้นที่สปก.ค่ะ อ้างว่าอยู่นอกเขตรับผิดชอบของสปก.ชัยภูมินะคะ ซึ่งตรวจไปแล้วเนี่ยจำนวนทั้งหมดเจ็ดแปลง อีกทั้งเจ็ดแปลงเนี่ยมีการบุกรุกแผ้วถางปลูกพืชทั้งหมดหนึ่งในเจ็ดแปลงด้วยนะคะ มีการปลูกยางพาราทั้งหมดหกแปลงที่กรีดยางได้แล้วค่ะ แล้วก็ต้นทุเรียนอีกหนึ่งแปลง ซึ่งทั้งเจ็ดแปลงนี้เนี่ยยังไม่ทราบว่าใครเป็นผู้ครอบครอง ถ้าหากว่าทราบชื่อผู้ครอบครองแล้วเนี่ยก็จะเข้าแจ้งความต่อไปค่ะโดยแหล่งข่าวจากหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ชยสี่คอนสารนะคะ ให้ข้อมูลว่าที่ดินในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนามเนี่ยทางราชการอนุญาตให้เกษตรกรปลูกพืชทำการเกษตรจำพวกทุเรียน ยางพารา ปั๊มน้ำมัน แล้วก็สวนผลไม้นะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยมีการซื้อขายเปลี่ยนมือกัน โดยป่าไม้อนุญาตให้ทำกิน แต่จะต้องไม่มีการบุกรุกป่าเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งที่ดินส่วนใหญ่เนี่ยอยู่นอกเขตดำเนินการปฏิรูปที่ดินค่ะ ขณะนี้นะคะหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ชยสี่คอนสารเนี่ยได้มีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมแล้วนะคะ รวมไปถึงบ้านเรือนไทยสองชั้นที่ทิดสมปองเนี่ยสร้างภายในหมู่บ้านมอตาเจ๊กหมู่ที่สิบสี่ตำบลห้วยยางอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมินะคะ บนเนื้อที่เนี่ยประมาณเจ็ดไร่ค่ะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนามหรือเปล่านะคะ หลังจากที่เกิดข้อสงสัยค่ะในการครอบครองที่ดินต่างๆนานาของทิดสมปองใช่ไหมคะ ทางด้านของนายสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ หรือว่าทนายตั้มนะคะ ได้มีการโพสต์ข้อความใน Facebook ค่ะ เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวไว้อย่างน่าสนใจนะคะ โดยมีการยกตัวอย่างเป็นข้อๆค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ ทนายตั้มเนี่ยบอกว่าตามกฎหมายแล้วนะคะ การที่พระสงฆ์จะทำสัญญากู้เงินเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนอกระบบหรือคนทั่วไปในทางกฎหมายแล้วเนี่ย พระสงฆ์ถือเป็นบุคคลธรรมดา สามารถทำสัญญาได้ไม่ผิดอะไรนะคะ ที่สำคัญคือทิดสมปองเนี่ยลาสึกไปแล้ว ถึงแม้ว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยที่มันเป็นข่าวอยู่เนี่ยอาจจะขัดกับทางธรรมวินัยนะคะ รวมไปถึงกฎเถรสมาคม ก็ไม่น่าจะเอาผิดย้อนหลังอะไรได้ครับข้อสองค่ะ ในส่วนของที่ดินเนี่ยที่เป็นข่าวว่าทิดสมปองเนี่ยครอบครองจำนวนทั้งหมดสามร้อยไร่ ถ้าดูจากราคา สิบจุดเก้า ล้านเนี่ยที่ดินสามร้อยไร่ไม่น่าจะซื้อได้แบบเป็นโฉนดนะคะ น่าจะเป็นเอกสารที่แสดงการครอบครองที่ดินที่สำนักงานปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือว่าสปก.เนี่ยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกให้กับประชาชนที่เข้าไปทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินค่ะ ทีนี้ ถ้าเกิดว่าครอบครองคนเดียวเนี่ยที่ดินสปก.สามร้อยไร่เลยเนี่ยถ้าเป็นสปก.สี่ขีดศูนย์หนึ่ง อันนี้เนี่ยคือเรื่องใหญ่นะคะเพราะบุคคลทั่วไปเนี่ยไม่สามารถซื้อขายโอนสิทธิ์กันได้ง่ายขนาดนั้นมีเงื่อนไขเยอะมากๆอย่างเช่นต้องคนยากจนนะถึงจะครอบครองได้ไม่เกินห้าสิบไร่และมีกฎหมายควบคุมด้วยว่าแต่ละคนเนี่ยจะครอบครองได้จำนวนกี่ไร่เพราะฉะนั้นต้องตรวจสอบกันอีกทีว่ามีจำนวนนี้จริงหรือเปล่าและใครเป็นผู้ถือครอบครองสิทธิ์นะคะแต่ว่าถ้าคนคนเดียวเนี่ยหรือครอบครัวเดียวกันเป็นผู้ครอบครองเนี่ยจำนวนมากมายขนาดนี้อาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตนะคะสามเลยในส่วนของสัญญาจ้างถ้าเกิดว่าทิดปองเนี่ยได้มีการเซ็นสัญญากับนายจ้างจริงแล้วผิดสัญญาในส่วนนี้เนี่ยนายจ้างสามารถฟ้องเรียกค่าเสียหายได้นะครับ การจะหยุดงานเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าไม่มีความสุขไม่อยากทำแล้วอ่ะแล้วก็หยุดทำได้เฉยๆนะคะจะต้องมีการมาดูแลสัญญามาดูสัญญาว่าจริงๆแล้วเนี่ยสัญญาที่ว่าไว้เป็นอย่างไรบ้างยังไงเนี่ยคุณทนายตั้มเองบอกว่าผมแนะนำนะให้พูดคุยแล้วก็หาทางออกจะมาอ้างว่าเซ็นไปไม่ได้อ่านกฎหมายเขาไม่ฟังนะครับจากข้อมูลข้างต้นค่ะที่ทางไทยนิวส์นะคะนำมารวบรวมให้ฟังกันนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนว่าเรื่องดังกล่าวค่ะก็ยังทวีคูณความดุเดือดขึ้นมาหลังจากวันนี้นะคะวันที่เก้ากุมภาพันธ์ค่ะนายศรีสุวรรณจันยานะคะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยค่ะได้เข้ายื่นหนังสือร้องเรียนต่อนายสุรชัยอาจารบุญนะคะอธิบดีกรมป่าไม้เพื่อให้ตรวจสอบนายสมปองนครไทยสงฆ์ที่มีการกว้านซื้อที่ดินสปก.ในท้องที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิกว่าสามร้อยไร่เนี่ยเพื่อที่จะใช้ปลูกยางพาราโดยมีการให้ญาติถือครองนะคะที่ดินดังกล่าวนี้เนี่ย จริงๆแล้วอาจจะมีมากกว่าห้าแปลงบางส่วนอยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตที่ดินในท้องที่อำเภอคลองสานจังหวัดอำเภอหนองบัวแดงกึ่งอำเภอภักดีชุมพลอำเภอหนองบัวแดงอำเภอเกษตรสมบูรณ์อำเภอแก่งคร้อและอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะให้เป็นเขตปฏิรูปที่ดิน สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการประกาศให้อำเภอคอนสารเนี่ยเป็นเขตปฏิรูปที่ดินทั้งอำเภอแต่บางแปลงเนี่ยอาจจะอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเอ่อเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าภูซำผักหนามนะคะตามกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งสปก.เนี่ยได้คืนพื้นที่บางส่วนออกมาจากเขตปฏิรูปที่ดินดังกล่าวด้วยเพราะว่ายังมีสภาพเป็นป่าไม้อยู่นะคะแต่ว่ากลับปรากฏว่ามีการบุกรุกแผ้วถางยึดถือครอบครองไปเป็นจำนวนมากนั่นเองนะคะทีนี้ค่ะด้วยเหตุดังกล่าวนะคะสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยค่ะจึงนำความมาร้องเรียนต่ออธิบดีกรมป่าไม้นะคะเพื่อให้สั่งการให้มีการตรวจสอบที่ดินโดยละเอียดทั้งหมดเลยค่ะแล้วก็ดำเนินการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะโดยเฉพาะการเอาผิดผู้ที่ฝ่าฝืนม สิบสี่ แห่งพรบป่าสงวนแห่งชาติ สองพันห้าร้อยเจ็ด ค่ะที่ห้ามมิให้บุคคลใดเนี่ยยึดถือครอบครองทำประโยชน์หรืออยู่อาศัยในที่ดินก่อสร้างแผ้วถางเผาป่าทำไม้เก็บหาของป่าหรือกระทำด้วยประการใดๆอันเป็นการเสื่อมเสียแก่สภาพป่าสงวนแห่งชาตินะคะหากผู้ใดฝ่าฝืนค่ะย่อมมีความผิดตามม สามสิบเอ็ด มีอัตราโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปีนะคะหรือว่าปรับ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทแต่ถ้ายึดครองมากกว่า ยี่สิบห้า ไร่แล้วก็ทำให้ไม้ยืนต้นเนี่ยรวมไปถึงต้นน้ำลำธารเสียหายนะคะจะมีความผิดเพิ่มขึ้นเป็นโทษจำคุกอยู่ที่ สี่ถึงยี่สิบ ปีปรับ สองแสน ถึง สองล้านบาทเลยทีเดียวค่ะนายศรีสุวรรณก็ได้กล่าวไว้ในที่สุดนะคะ
ว่ามีการ เข้าไปอยู่ในพื้นที่สปก.เพียงเจ็ดไร่เนี่ยนอกเหนือจากนั้นเป็นพื้นที่ป่าสงวนเนี่ยก็ชี้ชัดว่าถ้าไม่อยู่ในพื้นที่สปก.นอกนั้นต้องเป็นพื้นที่ป่าสงวนทั้งหมดเพราะว่าเพราะว่า อำเภอคอนสารทั้งอำเภอถูกประกาศให้เป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับอย่างนี้เป็นต้นนะวันนี้ผมเองก็นำจุดมาให้ท่านทิบดีได้พิจารณาเพิ่มเติมนะครับอาจจะเป็นจุดที่ซ้ำกันกับท่านทิบดีแถลงว่า อยู่ในสิบเอ็ดจุดหรือไม่แต่ประเด็นปัญหาก็คือถ้าอยู่ในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติเนี่ยตามพรบป่าสงวนแห่งชาติปีศูนย์เจ็ดในมาตราสิบสี่ระบุไว้ชัดเจนนะครับผู้ใดเข้าไปแผ้วถางทำลายนะครับป่าไม้เนี่ยย่อมมีความผิดนะตามกฎหมายนะโทษอัตราโทษตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีนะปรับตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สองแสน บาทแล้วถ้ามีการ ทำลายป่าไม้ซึ่งเป็นป่าไม้หวงห้ามนะครับหรือแหล่งต้นน้ำลำธารเนี่ยและครอบครองเกินกว่า ยี่สิบห้า ไร่เนี่ยอัตราโทษก็ตั้งแต่นะครับสองปีถึงยี่สิบปีนะสี่ปีถึงยี่สิบปีนะครับโทษปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง สองล้านบาทนะครับงั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแต่สิ่งสำคัญก็คือเราอยากให้ทางกรมป่าไม้เนี่ยไปตรวจสอบโดยละเอียดทั้งหมดนะครับแล้วถ้าผู้ใดยึดถือครอบครองโดยไม่ชอบเนี่ยก็ต้องเรียกกลับคืนมานะครับ แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเช่นเดียวกันกับกรณีของสส สาวสวยแห่งจังหวัดราชบุรีที่ไม่ต่างอะไรกันนะครับการยึดถือครอบครองพื้นที่ป่าไม้โดยไม่ได้รับอนุญาตถือเป็นความผิด
ด้านของนายวราวุฒิศิลปอาชาค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าทสนะคะกล่าวถึงกรณีที่นายศรีสุวรรณจันยายื่นต่ออธิบดีกรมป่าไม้ให้เร่งรัดตรวจสอบเอาผิดที่ดินของนายสมปองแล้วก็ครอบครองจากการตรวจสอบแล้วพบว่ามีพื้นที่บางส่วนค่ะอยู่ในป่าสงวนแล้วก็มีบางพื้นที่อยู่ในโครงการคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือว่าคทชนะคะส่วนเจ้าของกรรมสิทธิ์เนี่ยยังไม่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นของผู้ใดค่ะจึงขอไม่เอ่ยชื่อแต่พบว่ามีการเข้าไปใช้ที่ดินจริงซึ่งหลังจากนี้นะคะจะต้องเข้าไปดูว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบแล้วก็จะต้องมีการดำเนินการอย่างไรตามกฎหมายต่อไปนั่นเองค่ะเพราะถ้าหากเข้าไปใช้พื้นที่ทำให้ป่าสงวนเนี่ยมันเสื่อมโทรมใช่ไหมคะโดยที่ไม่ได้รับการอนุญาตเนี่ยจะเท่าที่ตรวจสอบแล้วเนี่ยเหมือนว่ามีการรุกล้ำพื้นที่มากกว่าสองร้อยไร่นะคะโดยตอนนี้ค่ะก็กำลังไล่สอบอยู่นะคะต้องดูว่าถ้าหากครอบครองเกินยี่สิบห้าไร่แล้วเนี่ยจะเป็นโทษแบบหนึ่งก็คือจำคุกสี่ปีปรับเป็นเงินทั้งหมดหลักล้านบาทถ้าต่ำกว่ายี่สิบห้าไร่ค่ะก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งขอยืนยันว่าไม่ว่าใครก็แล้วแต่ค่ะหากพบว่ากระทำผิดจริงจะดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะส่วนในคดีนี้นะคะสามารถ เทียบเคียงกับกรณีของนางสาวปรินาไกรคุปได้หรือไม่นั้นเนี่ยนายวราวุธกล่าวนะคะว่าผมไม่สนนะว่าเป็นใครแต่หากว่าพบการกระทำความผิดก็ดำเนินตามมาตรฐานของกฎหมายอยู่แล้วส่วนที่ ได้ที่ดินดังกล่าวมาในช่วงที่เป็นพระเนี่ยจะมีปัญหาอะไรหรือไม่เนี่ยนายวราวุธบอกนะคะว่าขณะนี้เนี่ยยังไม่ confirm นะคะว่าเป็นของใคร แล้วก็มีแต่คนบอกว่าเป็นของคนนั้นเป็นของคนนี้ซึ่งตัวเองเนี่ยก็ยังไม่ได้รับการยืนยันที่แน่ชัดนะคะว่าจริงๆแล้วเป็นของใครกันแน่แต่ที่ยืนยันได้นั่นก็คือมีการบุกรุกอย่างแน่นอนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะเรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องราวของที่ดินจำนวนสามร้อยไร่ที่มันเป็นปัญหาอยู่ณขณะนี้ค่ะคงจะต้องรอดูบทสรุปต่อไปนะคะว่าเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรต่อไปนั่นเองค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิว Exclusive เจาะลึกทุกกระแสร้อนของสังคม